สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ในขณะที่เมื่อวานนี้นะครับ ทีมอินโดนีเซียเพื่อนบ้านของเรา ได้แข่งขันฟุตบอลโลกนะครับในรอบคัดเลือก อพบกับเจ้าภาพนะครับ ซาอุดีอาระเบียนะครับ ผลปรากฏว่าทางอินโดนีเซียในพ่ายแพ้ไปสามประตูต่อสองนะครับทำให้โอกาสที่อินโดจะไปฟุตบอลโลกเนี่ย นะครับมันเริ่มน้อยลง นะครับรวมทั้งทีมชาติ อย่างนะครับ อิรักนะครับก็รู้สึกว่าจะ มีประเด็นกับเรื่องนี้ด้วยนะครับที่อยู่ร่วมสายกับ สามทีมนะครับกับอินโดแล้วก็กับซาอุดิอาระเบียเพราะว่า ทาง เอ เอฟ ซี นะครับได้กำหนดการแข่งขันในรอบนี้ซึ่งจะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสามทีม เพื่อจะคัดเลือกอันดับหนึ่งนะครับไปแข่งขันฟุตบอลโลกเนี่ย ปรากฏว่าผลปรากฏว่านะครับมีสองทีมนะที่อยู่ในย่านอาหรับก็คือ ซาอุดิอาระเบียกาตาร์เนี่ยได้รับนะครับเป็น host ในการแข่งขันก็คือหมายความว่าไปแข่งขันในประเทศซาอุแล้วก็กาตาร์ ซึ่งนะครับทางอินโดและทางอิรักพยายามประท้วงนะครับ แต่ เอ เอฟ ซี ไม่สนใจครับ ยังปล่อยให้นะครับ ลงทำการแข่งขันใน ประเทศซาอุและประเทศกาตาร์ นะครับทั้งที่สามารถสลับกันได้นะเอาซาอุมา สายของซาอุน่าจะมาแข่งที่กาตาร์และสายกาตาร์ไปแข่งที่ซาอุ ซึ่งผมดูแล้วนะมันเป็นเหตุการณ์ที่เราเริ่มจะคุ้นตาแล้วแม้แต่ทัวร์นาเมนต์ระดับโลกอย่างบอลโลกนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็อย่างที่ตามคาดครับ ท่ามกลางกองเชียร์ของซาอุดิอาระเบียนะทำให้ นะครับอินโดนีเซียเนี่ยพ่ายแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่ง นะครับแต่เราก็ยังเชียร์ต่อไปครับว่าจะมีลุ้นหรือไม่ในแมตช์ต่อไปนะเจออิรักก็ขอให้ประสบความสำเร็จให้มันเป็นงูกินหางครับ ให้อิรักก็ถล่มซาอุให้ดูหน่อย นะครับมันจะได้สนุกนะครับสายนี้ ส่วนนะครับทีมที่เข้ารอบฟุตบอลโลกไปเรียบร้อยอย่างเกาหลีใต้นะเย็นนี้นะครับมีแมตช์สำคัญนะในการต้อนรับการมาเยือนของบราซิลนะ ในเป็นการอุ่นเครื่องเก็บ ranking ฟีฟ่าเป็น A แมตช์ใน FIFA Day นะครับซึ่งเกาหลีเนี่ยเขาได้เข้ารอบบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ไปเรียบร้อยแล้วครับ นัดนี้เป็นนัดที่เขา นะครับอุ่นเครื่องกับทีมระดับท็อปของโลกอย่างบราซิลครับน่าดูครับ ก็ถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะเวลา สิบแปดนาฬิกาณสนามกีฬาเวิลด์คัพโซลนะครับกรุงโซลนะครับเย็นนี้นะครับ สำหรับนะครับข่าวคราวของทีมชาติไทยของเราวันนี้กระแสข่าวทั้งวันครับ มีเยอะครับแต่ช่วงนี้ผมจะไม่ย่อยข่าวนะต้องกราบเรียนเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมอะ ไม่ย่อยข่าวครับเพราะว่าผม เอ่อผมผมมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะ นะครับบางครั้งผมไปเจอคอมเมนต์ตามหน้าเพจข่าวต่างๆส่วนมากแล้วจะมีเพื่อนบางคนที่ไปคอมเมนต์นะตามเพจข่าวต่างๆว่าพวกอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยนะครับชอบวิพากษ์วิจารณ์ ชอบพูดนะอะไรก็อินฟูอินฟูความจริงแล้วผมจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า อินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่เขาทำข่าวเกี่ยวกับฟุตบอลหรือว่าเป็นกูรูหรือคนที่วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลเนี่ย เขาก็ไม่อยากจะไปตำหนิติเตียนอะไรหรอกครับ ถ้าเรื่องราวมันเป็นปกตินะครับเหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย แต่ส่วนใหญ่แล้วช่วงนี้ฟุตบอลไทยเราทีมชาติของเรา มันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะนะครับไม่ต้องมาพูดถึงช่องภคินชาแนลของผมเลยนะครับ เนี่ยครับผม ผมตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่ผมไม่สนใจอะไรแล้ว เพราะผมได้บทสรุปชัดเจนว่าต้องทำทีมโปรทำ continuity เท่านั้นถึงจะสามารถไปสู่ความสำเร็จได้ผมพูดขาดไปแล้วครับและผมยังยืนยันณจุดยืนของผมตรงจุดนี้ แต่ส่วนตอนนี้นะครับฟุตบอลทีมชาติไทยจะทำทีมไปแบบไหนอิชิจะทำแบบไหน อันนั้นผมไม่คัดค้านหรอกครับก็ทำไปเลยครับแต่ผมบอกว่าทำไปก็สูญเปล่าเสียเวลาเปล่านี่ชัดๆเลยผมพูดนะ ผมไม่มีอะไรพูดอีกแล้วนอกจากว่า ต้องทำ quaternity สี่ข้อ นะครับทำครอบครัวฟุตบอลและต้องทำทีมโปรเท่านั้นครับ ถึงจะสามารถหลุดออกจากบ่วงที่เราติดมาห้าสิบปีนี้แล้ว ดังนั้นนะครับผมถึงไม่ไม่อยากจะย่อยรายละเอียดอะไรเพราะช่วงนี้ทีมชาติไทยของเรากำลังแข่งขันในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ เรามาให้กำลังใจกันดีกว่าส่วนในเรื่องถูกหรือผิดว่ากันทีหลังครับ ซึ่งนะครับ ช่องอื่นอาจจะพูดถึงเรื่องทำไมไม่เรียกพี่มุ้ยทำไมไม่เรียกโกอุ้มแต่ช่องผมไม่ได้พูดเรื่องนี้ครับจะเรียกไม่เรียกนี่ผมไม่สนใจแล้วนะครับอิชิจะทำอย่างไรผมไม่สนใจแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องอ่าอย่างล่าสุดนะ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากนะครับเพราะว่าแมตช์ที่เราเจอ อาไชนีสไทเปไปนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ย นักเตะสองรายนะครับที่โค้ชอิชิให้ลงเป็นตัวจริงในครึ่งแรกก็คือ โจนาธานเข็มดีแล้วก็เจริญศักดิ์วงกรนะครับ ตัวผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ปีกขวานะครับได้รับอาการบาดเจ็บ มาวันนี้นะครับอิชินะครับได้สร้างกระแสฮือฮาอีกแล้วด้วยการเรียก สันติภาพจันง่อมแล้วก็ทรงวุฒิไข้ครวญครับมาติดทีม ซึ่งสันติภาพก็สามารถเล่นในตำแหน่งปีกได้นะและทรงวุฒิไข้ควรก็คือนักเตะที่เล่นเซนเตอร์แบ็กได้ ก็คือดึงดึงเข้ามาครับเป็นผู้เล่นใน squad ของอิชิเป็นลักษณะคือเป็นเครื่องหมายการค้าของอิชิแหละครับเรียกทรงวุฒิเรียกสันติภาพนะครับ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเรามีปีกเรามีแบ็คเยอะแล้วนะครับทำไมอิชิ นะครับไม่เรียกศูนย์หน้ามาสักคนหนึ่งอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่มุ้ยนะครับหรือว่าคนอื่นๆนะ มีมีอยู่หลายคนนะปีโป้อย่างนี้ครับหลายๆคนที่สามารถมาเล่นได้ในฐานะกองหน้าอาชีพอิชิไม่เรียกครับ แต่อิชิเรียกสันติภาพจันง่อมแล้วก็ทรงวุฒิไข้ควร ซึ่งเป็นเป็นเป็นการเรียกนักเตะที่ตำแหน่งปีกจริงครับกับตำแหน่งเซนเตอร์ที่มันมาทดแทนเจริญศักดิ์กับโจนาธานได้จริง แต่นะครับในช่องบางช่องหรือกูรูฟุตบอลบางคนบอกว่าเป็นการเรียกตัวที่ขัดแย้งกับความรู้สึกของแฟนบอลโดยสิ้นเชิงนะครับคือเป็นเครื่องหมายการค้านะครับของอิชิว่าต้องสันติภาพต้องทรงวุฒิต้องเจริญศักดิ์นะครับพวกนี้ คือเป็นเป็นนักเตะในในดวงใจของอิชิซึ่งอิชิชอบถือว่าผ่านนะครับในสายตาของโค้ช แต่สำหรับแฟนบอลเนี่ยบางครั้งก็ยังตังหงิดตังหงิดว่าเอ๊ะน่าน่าจะเรียกตำแหน่งที่มันขาด หรือเรียกนักเตะที่เข้มข้นกว่านี้แต่ไม่ครับอิชิยังคงมั่นคง ครั้งที่แล้วก็เรียกโฟแบร์นะครับกับชาญหลวงผมสีแก้วเข้ามา ก็เป็นที่ตกตะลึงกันทั้งประเทศเลยครับว่าทำไมไม่เรียกศูนย์หน้า ไปเรียกปีกเข้ามาทำไมเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับนี่คือเครื่องหมายการค้าของเซนเซนะก็ต้องเข้าใจว่าเซนเซ ชอบ squad นักเตะเหล่านี้นะยังไงก็ต้องปั้นเด็กเหล่านี้นะน้องๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเป็นสูตรของอิชิแล้วครับเราก็ต้องยอมรับพอมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้นะผมไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะผมเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับก็มีแฟนคลับนะครับที่เป็นลักษณะเป็นแฟนบอลไทย ที่เป็นแฟนบอลที่ดีนะครับมาบอกว่าอินฟลูเอนเซอร์ชอบมาพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะทำไมไม่ปล่อยให้ อ่าอิชิทำนะครับถูครับถ้าเกิดมันมันไม่เป็นเรื่องประหลาดสุดๆเนี่ยเขาไม่พูดกันหรอกครับผมจะใช้คำเรียนนี้เลย มันประหลาดจริงๆนะเขาบอกว่ายอมใจอิชิจริงๆนะครับ ครั้งนี้อาจจะได้เห็นมิเคลสันยืนปีกก็ได้นะเขาเขาประชดมาขนาดนั้นเลยนะครับสำหรับแฟนบอล นะครับ แล้วก็มีข่าวที่น่ารักอีกข่าวหนึ่งนะ นะครับในจังหวะนะครับช่วงท้ายเกมที่ปฏิวัติคำไหมนะครับตัดสินใจออกมาตัดบอลนะเกือบครึ่งสนามนะผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยแล้วนะครับพลาด โดนผู้เล่นศูนย์หน้าไต้หวันนะครับยิงสวนเข้าไป เด้งยังดีนะที่บอลเฉียดนะครับเสาประตูไปนิดเดียว ทำให้ไทยเนี่ยลงนะครับไม่สาไม่อ่าไม่ไม่เสียประตูนะ ยังคงสกอร์ไว้ที่ สองศูนย์ ได้นะ วันนี้นะครับศรีภรรยาของปฏิวัติคำไหม ได้ออกมาโพสต์นะครับ เป็นภาพและวิดีโอคอลกับคุณสามีพร้อมกับแคปชั่นว่า ด่าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ก็หมายความว่าใจหายใจคว่ำเหมือนกันครับภรรยาของปฏิวัติคำไหมว่าออกออกมาทำไมออกมาตัดบอลแบบนั้นทำไมนะก็เลยด่าสามีไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาโพสต์แคปชั่นบอกแฟนบอลว่าหนูด่าพี่เขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องห่วง <laughs> ถือว่าเป็นภรรยาขวัญใจแฟนบอลครับภรรยาของคุณปฏิอาปฏิวัติคำไหมนะ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยเป็นข่าวน่ารักน่ารักนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับก็หวังว่านะในเกมวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ออกไปเยือนไต้หวันจะไม่มีการทำให้แฟนบอลไทยใจหายใจคว่ำแบบนี้อีกแล้วนะสำหรับปฏิวัตินะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของไทยนะครับที่ทำผลงาน อาอิชิเองก็ไว้วางใจมาตลอดนะครับโดยมีสลานนท์อนุอินเป็นมือสอง นะครับก็คิดว่านะในแมตช์ที่เราไปเยือนไชนีสไทเปเดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ลักษณะชนะแล้วคะแนนขาดไปเลยอันดับหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูแมตช์ที่เหลือนะครับสามแมตช์จะเป็นอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไปมาวิเคราะห์เรื่องนี้ให้ดูว่า แมตช์ที่สองนะครับว่าเราจะสามารถ
นะครับ รอเชียร์ครับ
มีผลชัยชนะเหนือไชนีสไทเปได้หรือไม่
อีกไม่กี่วันนะวันนี้วันที่เก้านะครับอีกห้าวันครับ
นะครับบอกตรงครับถ้าผมไม่ได้พูดเรื่องลึก
ไทยจะลงสนามพบกับไชนีสไทเปที่
ถ้าผมมาพูดแบบนี้นะ
ไชนีสไทเปที่ไต้หวันเนี่ยนะครับเรียกไชนีสไทเปนี่แหละฮะประเทศเดียวกันครับ
ถ้าผมไม่ได้พูดเรื่องทีมโก ไม่ได้พูดเรื่อง continuity
ก็เดี๋ยวเราติดตามเชียร์ทีมไทยเราต่อไปนะครับลุ้นให้ไปชนะเข้าที่บ้านนะครับ
ที่มันเป็นน้ำเป็นเนื้อนะในการที่จะก้าวเดินไปสู่ฟุตบอลระดับโลกจริงๆอะ ถ้าให้ผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องทีมที่อิชิกำลังทำตอนนี้ผมจะพูดได้ประมาณนี้ครับ
ก็หวังว่าทีมไทยเราจะทำสำเร็จนะครับก็ขอให้กำลังใจ น้องๆทุกคนนะครับในทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราครับ
ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆนะที่ติดตามช่องผมนะ นะครับผมต้องพูดให้กำลังใจน้องๆให้กำลังใจทีมไทยครับ แต่ผมไม่เจาะลึกเลยไม่ลงลึกเลยเพราะผมไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรเพราะในใจผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการทำทีมแบบนี้อยู่แล้ว แต่ผมก็รักช้างศึก ในเมื่อแบบนี้นะ นะครับในเมื่อข้าวสารเนี่ยมันข้าวเปลือกมันกลายเป็น นะครับเป็นลักษณะนี้ไปแล้วผมก็คงต้องต้อง ต้องดูไปให้กำลังใจกันไปแหละครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะพูดในลักษณะที่ไม่ลึกนักในช่วงนี้ เพื่อนๆก็ขอความเห็นใจนะครับ ผมไม่รู้จะไป present เจาะลึกเรื่องอะไรครับกับทีมตอนนี้นะ ผมก็พูดในลักษณะที่ทำให้เพื่อนๆช่วยกันเชียร์ให้กำลังใจนักเตะทุกคนน้องๆทุกคนในสนามแค่นั้นเองครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international นั่นแหละคนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนาทานเคมบีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international นั่นแหละคนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชน สกอตแลนด์เอราวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบประทาลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร